อ้าวถ่ายวิดีโอนั้นนะครับ อันนี้เล่นกับพี่ยายไหมนะคะ เจ๊
ป้า
อ้าวอันนี้ชื่ออะไรเอ่ยน้อง มีชื่อไหมจ๊ะฮะ
พี่พลอย
พี่พลอยอ่ะ อันนี้พี่พลอยนะคะนี่ยายไหมนี่พี่ยายไหม นี่น้องโม
ไป
นี่น้องโม
มาไป
มีสมาชิกมายังไงถีขาเอ้ยเยี่ยวใส่ซะแล้วเอ้ยไป โอ้ยเจ๊งเลย
พี่ไหม พี่ไหมเราจะบอกอะไรให้
ปั่นมาแล้ว
พี่สุนเฮียพี่หาเยี่ยว
ระวังชนกันนะครับชนกันมา
ไม่เป็นไร อยากเหีย
อ้าวใช่ไหมโชว์ไหมใช่ไหมโชว์ความแข็งแรงหน่อยอีกรอบหนึ่งเร็ว
น้องนี้ต้องขอกิน
ใช่ไหมอีกรอบหนึ่งใช่ไหมเร็วเร็วใช่ไหมเร็ว ขึ้นทางนี้แล้วใช่ไหมเร็ว
ยายหนูยืนนะ
อ้าวยืนแล้วยืนแล้ว
นี่ตรงนี้
โอ้โห อันนี้ห้ามหัดเล่นนะครับ ห้ามหัดเล่นนะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ดีนะครับ <laughs> อันตรายนะครับอันตราย ไปแล้วครับมาทางนี้แล้ว
อันตราย
มาทางนี้แล้ว
อันตรายเว้ย
โอ้ปีนแล้วครับ อันนี้ ระวังนะครับระวังนะครับ ขาถึงพื้นก่อนนะ
ว้า
ใครลงนะ ขาถึงพื้นก่อนค่อยโดดนะคะ ขาถึงพื้นก่อนค่อยโดดนะขาถึงพื้นก่อนนะอยู่ข้างในปลอดภัยไอ้ตูบไปมา ไอ้ตูบมาแล้วไอ้ตูบมา อยู่ในนี้นะปลอดภัย ออกมาแล้วเว้ยอันนี้ชื่ออะไรเอ่ยไม่รู้จักเลยชื่ออะไรครับ น้องอะไรเอ่ย น้องอะไรอ่ะ น้องอะไรฮะไม่เคยเล่นด้วยกันเลยครับ มาใหม่นะครับ มาแล้วอันนี้ชื่ออะไรเสื้อแดง ชื่ออะไรครับ ไม่มีชื่อครับไม่บอกครับอายครับ อายครับอาย ไอ้พี่บิ๊กครับพี่บิ๊กนี่พี่บิ๊กมาแล้ว
มันจะชื่อบอลชื่อบอลเนี่ย
ปั่นมา อ้าว
เดี๋ยวกูตบมัน
โชว์ความแข็งแรงหน่อยเร็ว กล้ามเนื้อมัดเล็กๆครับ ยังไหมครับยังไหมยังไหม แข็งแรงมากครับ 4-5 ขวบ ได้ด้วยไปทางนี้แล้วครับ ขึ้นทางนี้แล้ว
ดูนี่ฮะ
ขึ้นทางนี้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เพื่อนเพื่อน เรียกเพื่อนสิลูกเรียกเสื้อพี่เขาสิพี่บิ๊กดิลูก เรียกพี่บิ๊กดิลูก พี่บิ๊กอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮึบโอ้โห
เฮ้ย
โดดแล้ว ฮึบ
ดูนี่ ดูนี่
โย่
ดูนี่ดูนี่
โย่ไปแล้วครับวิ่งหนีแล้ว
ดูนี่
วิ่งหนีแล้วครับ วิ่งหนีแล้วมาทางนี้แล้วครับ มาทางนี้แล้ว อ้าวคนละอันเลย รอนะครับ อย่าเล่นท่าพิสดารนะครับ
เขาเล่น
ให้น้องเล่นก่อนเอาพี่ไปเล่นละไปแล้วให้น้องให้พี่เล่นละไปทางนู้นแล้วครับ ไปเชือกแล้ว เดินดัง เดินดัง เฮ้ยสองตัวนี้มายังไงเนี่ยเอ้ยไป แล้วอันตรายฮะ มา <laughs>
เล่นอันนี้
เดียงเดิงดัง เดียเดิงดังดังเดิงเดียง เดียงหนึ่งดังโอ้โห แข็งแรง อึ๊บเราแล้วครับโต้กันแล้ว โต้กันแล้ว โต้กันแล้วครับ โมมานี่แล้วครับ วิ่งไล่น้องหน่อยตีลังกาแล้วครับตีลังกา เอาเร็วมา มันลงทางนี้ ลงทางนี้เร็ว น้องโมลงทางนี้ครับ มาลงทางนี้ครับมาเร็ว มาลงทางนี้
ไม่ต้องเล่นกับมันนะ
อันนี้อันตรายไม่ลงครับอันนี้พังพังแล้วครับกระโดดโอ้โหกระโดดข้ามฮึบโอ้โหแข็งแรง อ๋อน้องอย่าแข็งแรงนะแข็งแรงครับ เอาลงทางนี้ครับ น้องโมลงนี่นะ ทางนี้เร็ว ทางนี้เร็วฟืบ ชึบโอ้โห ไปดูแล้ว อ้าวโหนอึ๊บ อึ๊บ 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 เฮ้ยนี่ไหนมาไงเนี่ยมาไงเนี่ย
ตรงนี้
มาไงเอ่ย
มันผ่านอะไรไม่
เดิงเดียงดังเด้อเดียงดังเด้อเดียงดังเด้อเดียงดัง เด้อเดียงดังระวังนะอันตรายจับดีๆนะคะจับดีๆนะ
มาพี่จะโกย
ให้น้องขึ้นก่อน
ขึ้นแล้ว
ให้น้องขึ้นน้องไม่ขึ้นแล้วน้องกลัว
โอเค
<laughs> ไปนู่นแล้ว
เดี๋ยวเธอ
บิ๊กกลับแล้วครับ อึ๊บ อ้าวขึ้นดีๆนะคะ ค่าที่ถูกต้องนะครับ
นี่มาเล่นอันนี้
จับสูงๆจับสูงๆครับ จับสูงอ้าวหนึ่ง
ทุกคนนี่มาเล่นอันนี้แล้วนะขอเล่นด้วยดิ
อ้าวเลยหนึ่ง หนึ่งกับปั้นแล้วครับน้องกับปั้นพี่กับปั้นมาแล้ว
หน่อย
อ้าว
อะไร
เร็ว
ผักไปหน่อย
อึ๊บอ้าวว้าวตกแล้วครับตกแล้วครับตกแล้วครับ
มาเอาข้างหลัง
ข้างหลังเอามาข้างหลังครับ ไว้ข้างหลังครับ
ดึงอันนี้ เดี๋ยวให้ ดึงก่อน
มัวไป
เฮ้ย
มัวไป
ปล่อยหน่อยก็สูงสูงหน่อย ก็สูงสูงหน่อย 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 นี่เอาคนละข้างเลย
ไม่ต้องแรงนะครับอันตรายนะครับ
ป้าป้าให้มาหน่อยสิ
อะไรนะ แรงไม่ได้นะครับอันตรายนะครับ ว้าว
ให้หน่อยป้าป้าข้างหลังหน่อย
ค่ะ
ข้างหลังหน่อย
บ๊ายบา
ข้างหลังหน่อย
ย อันนี้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้
เออมึงนะ